บนสนามฝึกซ้อม ไรอันโอเจนฝืนทนต่อความเจ็บปวดทางกายที่กำลังทรมานเขา เขากล่าวว่าตัวเองคือศัตรูคู่แค้นของอัจฉริยะ ทั้งร่างสั่นสะท้าน แต่เจตจำนงภายในตัวเขากลับลุกโชนอย่างรุนแรง ไรอันกัดฟันพูดกับตัวเองว่า ใช่แล้ว หากนั่นคือพรสวรรค์ที่ฉันไม่เคยมีมาก่อน ฉันก็แค่ต้องทนจนกว่าจะได้มันมา ดวงตาสีเหลืองอำพันของเขาลุกโชนด้วยไฟแห่งความมุ่งมั่นที่ไม่อาจดับมอดได้ เขากล่าวขึ้นในใจ เสียงสาบานอันแน่วแน่ก้องกังวานว่า ฉันจะชนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
ใต้แสงจันทร์อันอ่อนโยน ในสวนอันเงียบสงบของตระกูลโอเกน ชิโรเน่ยืนนิ่งงัน กำมือกระชับดาบไม้แน่น วิชาดาบคืออะไร คำถามก้องกังวานในใจเขา นั่นคือกลไกทั้งหมดเบื้องหลังการฝึกฝนที่มีเป้าหมายสูงสุด เพื่อปลิดชีพหนึ่งชีวิต แต่ลึกซึ้งลงไปนั้น มันคือพื้นฐานทางจิตวิทยาที่ซับซ้อน หยั่งรากลึกถึงเส้นแบ่งระหว่างความเป็นกับความตาย ชิโรเน่หลับตา จินตนาการถึงคู่ต่อสู้ในพื้นที่ว่างเปล่า ศัตรูสามารถโจมตีได้หลายวิธี แต่โดยรวมแล้วทุกการโจมตีล้วนมาจาก แปด ทิศทางพื้นฐาน เมื่อตระหนักถึงสิ่งนี้ เขาก็ทุ่มเทกับการฝึกฝนอย่างหนักเป็นเวลาหนึ่งเดือน วันแล้ววันเล่า ชิโรเน่ทำซ้ำเพียงสองท่าเท่านั้น เหวี่ยงดาบฟันไป แปด ทิศทาง และยกดาบรับจาก แปด ทิศทาง หยาดเหงื่อหยดลงมา แววตาของชิโรเน่ฉายความแน่วแน่ คมดาบของเขาค่อยๆ ไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่แยกจากกันอีกต่อไป แต่ผสานรวมกันกลายเป็นพายุหมุนพลังงานที่รุนแรง โดยมีชิโรเน่ยืนหยัดมั่นคงอยู่ใจกลางพายุ เมื่อกระแสพลังหมุนวนสลายไป ชิโรเน่ลดดาบลง ดาบไม้ตกลงสู่พื้นหญ้าเบาๆ ทันใดนั้นเขาก็หัวเราะออกมา เสียงหัวเราะสดใสและเต็มเปี่ยมไปด้วยความพึงพอใจ เมื่อเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาว ความรู้สึกของรู้แจ้งก็ผุดขึ้นในใจชายหนุ่ม นี่คือหนทางที่นักดาบเลือกเดิน ขอบเขตของวิชาดาบก็ไร้ขีดจำกัดเช่นเดียวกับเวทมนต์ ความยินดีจางหายไปแทนที่ด้วยสีหน้าอันเคร่งขรึม ชิโรเน่หยิบดาบขึ้นมา จิตใจเต็มไปด้วยความครุ่นคิด แม่ครับ พ่อครับ ลูกขอโทษ ลูกไม่รู้ว่าลูกจะได้กลับไปหรือไม่ แต่ลูกไม่เสียใจเลย แม้จะต้องยืนอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างความเป็นกับความตาย ลูกก็ได้เห็นโลกที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้แล้ว แล้ววันนั้นก็มาถึงที่เสวียนกว้างใหญ่ซึ่งส่องสว่างด้วยคบเพลิงที่ริบหรี่ ไรอันยืนรออยู่แล้ว ดาบในมือของเขาดูเฉียบคมยิ่งนัก เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด ทำลายความเงียบของยามค่ำคืน เริ่มกันเลย เมื่อเผชิญหน้ากับชิโรเน่ ไรอันกำด้ามดาบแน่น แววตาฉายแววประหลาดใจที่ไม่อาจซ่อนได้ พลังที่แข็งแกร่ง ซึ่งเมื่อหนึ่งเดือนก่อนไม่เคยมีอยู่เลยกำลังแผ่ออกมาจากคู่ต่อสู้ เขานึกในใจ เหลือเชื่อ แค่เดือนเดียว
ท่ามกลางลานฝึกที่เต็มไปด้วยฝุ่น ชิโรเนะยืนหยัดอย่างมั่นคง ดาบไม้ในมือพลันเปล่งประกายพลังสีฟ้าอ่อนเรืองรอง พลังงานบริสุทธิ์ทว่าแข็งแกร่งหมุนวนรอบเท้าของเขาทำให้เรียนที่ยืนอยู่ตรงข้ามต้องตกตะลึงงัน เจ้านั่นปล่อยพลังแบบนี้ได้ยังไงกัน เรียนคิดอย่างประหลาดใจในใจ ภาพของชิโรเนะเมื่อวันก่อนพลันผุดขึ้นมาในความคิดของเขา ท่าทางเงอะงะ การยืน และจุดศูนย์ถ่วงที่ปั่นป่วนโดยสิ้นเชิง พร้อมคำวิงวอน ได้โปรดเชื่อผม ผมไม่เคยเรียนวิชาดาบมาก่อนเลย ชัดเจนว่าตอนนั้นชิโรเนะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการใช้ดาบเลยทว่าความสงบอย่างน่าประหลาดที่เขาแสดงออกเมื่อถือดาบจริงในตอนนี้กลับแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง ความสงสัยอันน่าสะพรึงกลัวพลันวาบขึ้นในใจเรียน ในตาสีอำพันของเขากระตุก ถ้าเจ้าสารเลวนั่นมีพรสวรรค์เหมือนไรจริง ๆ แล้วก็ข้ายิ่งต้องโค่นมันให้ได้ ความมุ่งมั่นแปลเปลี่ยนเป็นพละกำลัง เรียนกระทืบเท้าลงบนพื้นอย่างแรง พุ่งทะยานไปข้างหน้าสุดกำลัง ราวกับลูกศรข้ามาแล้ว เขาร้องคำราม พลังจากการพุ่งเข้าใส่ทำให้พื้นดินใต้เท้าแตกร้าว เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีที่รุนแรง ชิโรเนะยังคงสงบนิ่ง ดวงตาสีน้ำเงินเข้มของเขาเปล่งประกายเวทมนต์ เขาไม่แสดงอาการลังเลใด ๆ เพียงแต่เฝ้าสังเกตวิถีดาบอันทรงพลังของเรียนที่กำลังพุ่งเข้าใกล้ ในชั่วขณะนั้นเขายอมรับในใจ วิชาดาบน่าทึ่งจริง ๆ เขามันอยู่อีกระดับที่แตกต่างจากฉันโดยสิ้นเชิง
แม้จะมองไม่เห็น แต่เขาก็ยังสัมผัสได้ชัดเจน แต่ฉันรู้สึกได้ถึงมัน คมดาบของมัน เหงื่อเม็ดหนึ่งไหลรินลงข้างขมับของเขา เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความตึงเครียดถึงขีดสุด ความเย่อหยิ่งของเรอันถูกท้าทาย แปรเปลี่ยนเป็นความโกรธที่ไม่อาจยับยั้งได้ มันกำลังมองคมดาบของข้าอยู่หรือ เจ้าสาเลว มันไม่กลัวเลยสักนิดหรือไง เผชิญหน้ากับคลื่นสังหารอันพลุ่งพล่าน จิตใจของชิโรเนะกลับสงบนิ่งผิดปกติ เขารู้ดีว่า ฉันไม่สามารถเอาชนะความกลัวความตายได้ด้วยตัวเอง แต่รากเหง้าของความกลัวอยู่ที่อนาคต ซึ่งอนาคตเป็นเพียงภาพลวงตาที่ยังไม่เคยมีอยู่จริง ในความคิดเขามองเห็นภาพคนที่ล้มลง เลือดไหลอาบ แล้วก็เห็นเท้าของใครบางคนกำลังห้อยอยู่ตรงขอบเหว ถ้าไม่จินตนาการถึงวินาทีต่อไป ใครก็สามารถกระโดดลงจากหน้าผาได้ เรอันจ้องมองร่างที่นิ่งงันของชิโรเนะ ความรู้สึกไม่สบายใจแทรกซึมเข้ามาในใจของเขา เขารู้ตัวว่านั่นไม่ใช่แค่ความมุ่งมั่นที่จะต่อต้านความตาย มันราวกับว่าเขาได้ปิดกั้นอารมณ์ของตัวเองไว้อย่างสมบูรณ์แล้ว ความสงบของคู่ต่อสู้ราวกับเปลวไฟที่จุดประกายความเย่อหยิ่งของเรอัน เขากัดฟัน ดวงตาเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น อย่างไรก็ตามข้าก็ไม่กลัวตาย คำรามก้องฟ้า เรอันพุ่งทะยานออกไป ฟาดฟันดาบในมือเป็นประกายแสงสีน้ำเงินเจิดจ้านำพาพลังอันน่าสะพรึงกลัว ในวินาทีนั้น ชิโรเนะตะโกนเสียงดัง ทั้งขวา ชั่ว เสียงปะทะที่บาดหูได้ดังขึ้น เรอันมองชิโรเนะด้วยความประหลาดใจ ดวงตาอำพันของเรอันหรี่ลง เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ไม่ว่าเจ้าจะดิ้นรนแค่ไหน
เรียนกำด้ามดาบไม้ในมือแน่น จนเส้นเอ็นปูดโปนขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ในใจเขาพึมพำอย่างหยิ่งผยองว่า จะมีกำแพงเสมอที่แกไม่มีวันข้ามผ่านได้ด้วยลูกเล่นราคาถูกๆแค่นั้น ทันใดนั้นเขาก็เหวี่ยงดาบออกไป สร้างส่วนโค้งสีน้ำเงินเรืองรอง คมดาบแหวกอากาศ พุ่งตรงเข้าหาชิโรเน่ด้วยพลังที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ ชิโรเน่ผู้ซึ่งไม่ทันตั้งตัวกับการโจมตีที่รุนแรงทำได้เพียงยกดาบขึ้นปัด แรงกระแทกมหาศาลทำให้ทั้งร่างของเขาถูกผลักถอยหลังไป อย่างไรก็ตาม ตรงกันข้ามกับที่เรียนคาดไว้ ชิโรเน่สามารถป้องกันการโจมตีไว้ได้ ความรู้สึกหนักอึ้งที่ส่งผ่านมาจากคมดาบของคู่ต่อสู้ทำให้ชิโรเน่ประหลาดใจเป็นอย่างมาก ดาบของหมอนี่หนักพอสมควรแต่ก็ว่องไว
ชิโรเนะใช้ทุกสัมผัสอย่างเคร่งเครียด ความรู้สึกเชื่อมโยงของเขากำลังทำงานถึงขีดสุด ทำให้การรับรู้ถึงการโจมตีอย่างดุดันของเรียนนั้นยากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ให้ชิโรเนะได้หยุดพักแม้แต่วินาทีเดียว เรียนคำรามพลางพุ่งเข้าใส่ราวกับสัตว์ป่า รุนหมัดที่เฉียดผ่านไปทิ้งรอยเลือดแดงฉานแสบร้อนไว้บนตัวชิโรเนะ ดวงตาสีฟ้าครามของชิโรเนะเบิกโพลงด้วยความตกตะลึง เส้นแบ่งระหว่างความเป็นความตายปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ในในตาของเขาประกายแสงสีฟ้าครามวูบวาบ เหงื่อเย็นเยียบไหลซึม บ้าเอ๋ย ฉันกำลังจะถูกฆ่าแล้ว ความคิดสิ้นหวังผุดขึ้นในหัวของเขา ขณะที่คมดาบอันเย็นเยียบของเรียนจ่อชิด เรียนคำรามอย่างบ้าคลั่ง สองมือกวัดแกว่งดาบขึ้นสูง ทุ่มเทพละกำลังทั้งหมดไปที่คมดาบสังหาร แสงสีฟ้าจากคมดาบของเขากรีดเส้นทางอันเจิดจ้าในอากาศ ฟาดฟันลงมาที่ชิโรเนะโดยตรง แต่ตรงกันข้ามกับที่คาดการไว้ เสียงกริ้งดังก้อง ชิโรเนะหลบได้ทันท่วงทีเพียงเส้นยาแดงผ่าแปด ชิโรเนะหอบหายใจ โซเซแต่ก็ยังยืนหยัดได้มั่นคง แรงสั่นสะเทือนผ่านไป เขามองจ้องไปยังพื้นที่ว่างเปล่าเบื้องหน้า ใบหน้าที่เปื้อนโคลนของเขาเต็มไปด้วยความสับสน แปลกจริง เป็นไปได้ยังไงกัน
ความพึงพอใจในตนเองฉายชัดบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนของเรียน ดวงตาสีเหลืองอำพันของเขาเปล่งประกายความเย่อหยิ่งขณะที่มองชิโรเนะที่หอบหายใจ มือข้างหนึ่งกุมหน้าอก เขายิ้มเย้ยหยัน น้ำเสียงเต็มไปด้วยการเยาะเย้ย ตอนนี้เจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหม คงจะตะลึงไปหมดแล้วสินะ นี่คือวิชาดาบของตระกูลโอเจน ที่เชี่ยวชาญการฝึกฝนด้วยดาบใหญ่ น้ำหนักในทุกการโจมตี เพียงพอที่จะบดขยี้กระดูกของเจ้าได้ เจ้าไม่มีทางต้านทานคมดาบนี้ได้หรอก ข้าจะบดขยี้เจ้าด้วยพลังของข้า ลุยเลย เรียนคำรามเสียงดัง พลางเหวี่ยงดาบใหญ่ สร้างลำแสงสีน้ำเงินเจิดจ้าพุ่งเข้าใส่ชิโรเนะ เสียงฉับดังขึ้นเมื่อคมดาบทั้งสองปะทะกัน แต่ท่ามกลางการป้องกัน ความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นในใจของชิโรเนะ แปลกจริง ถ้าเขาฟันสวนขึ้นหลังจากโจมตีหน้าอกข้า เขาน่าจะสามารถผ่าซี่โครงข้าขาดได้ และทุกอย่างคงจบลงแล้ว ทำไมเขาถึงใช้แต่ท่าทางใหญ่โตในการโจมตี เมื่อมองไปยังท่าเหวี่ยงดาบที่ยังไม่เก็บแรงทั้งหมดของเรียน แสงแห่งความเข้าใจก็สว่างวาบขึ้นในดวงตาของชิโรเนะ ข้าเข้าใจแล้ว ที่แท้ความเข้าใจของเขาในวิชาดาบยังตื้นเขินกว่าที่ข้าคิด แม้จะเก่งกาจในการใช้ทักษะ แต่เขากลับขาดความลึกซึ้งในการนำไปประยุกต์ใช้ แผนการหนึ่งเริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจของชิโรเนะ ดวงตาของเขาเปล่งประกายสีน้ำเงินลึกลับ ถ้าเป็นอย่างนั้นข้าควรจะลดระดับความสามารถในการต่อสู้ที่คาดการไว้ของเรียนลง
เสียงโลหะปะทะกันดังก้องแสบแก้วหู เมื่อดาบสองเล่มปะทะกันเกิดประกายไฟจ้า ฉับพลันดวงตาสีฟ้าของชิโรเนะก็เปล่งประกายอย่างเด็ดเดี่ยว เปลี่ยนแผน เขากระซิบในใจ ฉันจะโจมตี สิ้นคำ ชิโรเนะพุ่งเข้าใส่ด้วยความเร็วที่ไม่อาจคาดคิด ดาบของเขาวาดเป็นประกายสีน้ำเงิน พุ่งตรงไปยังไรอันที่กำลังยืนตะลึง เสียงแคร้งดังกึกก้องเมื่อการโจมตีอันคาดไม่ถึงนั้นเชื่อมต่อกัน ก่อให้เกิดรัศมีแสงจ้า ไรอันถูกผลักถอยไป ใบหน้าที่เคยหยิ่งผยองถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด อะไรกัน เขาเพิ่งโจมตีฉันเหรอ ฉันคิดว่าเขาหมดแรงแล้วซะอีก เขาตะโกนในใจ เหงื่อเย็นเยียบเริ่มผุดขึ้นที่ขมับ เขาก็แค่ใช้การฟันดาบแบบพื้นฐานเท่านั้น แต่ทำไมมันถึงป้องกันยากขนาดนี้ ชิโรเนะไม่เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้ตั้งตัวแม้แต่วินาทีเดียว เขายังคงประชิดตัว ปล่อยการฟันดาบต่อเนื่องรวดเร็วและแม่นยำ ไรอันเหวี่ยงดาบป้องกันอย่างยากลำบาก ร่างกายถูกผลักถอยร่นไปบนพื้นดินที่เต็มไปด้วยฝุ่น การโจมตีแต่ละครั้งของชิโรเนะแม้จะเป็นเพียงทักษะดาบพื้นฐาน แต่ก็แฝงไว้ด้วยน้ำหนักและความแม่นยำที่เหลือเชื่อ ในที่สุดการฟันดาบครั้งหนึ่งก็ทะลวงแนวป้องกันของไรอันพาดผ่านไหล่ของเขาไป อึก ไรอันร้องออกมาเบาๆด้วยความเจ็บปวด เสถลา ในขณะเดียวกัน ชิโรเนะยังคงสีหน้าตั้งใจอย่างสูง เขาตระหนักว่าพละกำลังของคู่ต่อสู้ลดลงอย่างมากแล้ว ฉันต้องรักษาระดับนี้ไว้เพื่อไม่ให้เสียพลังงานไปเปล่าๆ ไรอันหอบหายใจ ดวงตาสีอำพันมีเส้นเลือดปูดโปน จ้องมองชิโรเนะอย่างไม่เชื่อสายตา ร่างกายเขาสั่นเทา ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เพราะความตกใจและการปฏิเสธที่กัดกินจิตใจ โลกโดยรอบดูเหมือนจะมืดมิดลง เหลือเพียงเสียงกรีดร้องในหัวของเขา ไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้ เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ท่ามกลางความวุ่นวาย ความทรงจำอันห่างไกลพลันผุดขึ้นมา ภาพไรอันตัวน้อยล้มลงนั่งอยู่กลางสนามฝึก โดยรอบมีดาบไม้หักเกลื่อนกราด ชายร่างสูงใหญ่คนหนึ่งยืนมองเขา พลางหัวเราะเสียงดังอย่างภาคภูมิใจ ฮ่าฮ่ายอดเยี่ยมมากไร
ความทรงจำอันเจ็บปวดพลันถาโถมเข้ามาในจิตใจของเรียนราวกับฝันร้าย ภาพของเด็กน้อยเรียนผู้บอบบางถูกจับไปอย่างน่าอับอาย ท่ามกลางเสียงหัวเราะเย้ยหยัน และการประกาศถึงงานเลี้ยงแห่งเกียรติยศที่ดังกังวานอย่างเสียดสี เศษเสี้ยวความทรงจำเหล่านั้นจุดชนวนความโกรธที่คุกรุ่น เรียนคำราม ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเดือดดาลอย่ามาทำให้ข้าเป็นตัวตลก ข้าจะเป็นนักดาบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ท่ามกลางเสียงกรีดร้องที่บ้าคลั่ง เขากระโจนเข้าหาชิโรเนะเหวี่ยงดาบด้วยพละกำลังทั้งหมด การโจมตีที่ไร้เทคนิค มีเพียงความคับแค้นใจ และความมุ่งมั่นที่บ้าคลั่ง ด้วยความประหลาดใจจากการโจมตีอันรุนแรง ชิโรเนะอุทานได้เพียง เอ๊ะ อะไรนะ ดาบทั้งสองเล่มประทะกัน เกิดเสียงดังสนั่นและแรงกระแทกอันรุนแรง ชิโรเนะถูกผลักถอยไปเพราะพลังอันมหาศาล เขาถามตัวเองด้วยความประหลาดใจ เขาละทิ้งชัยชนะไปแล้วงั้นหรือ ใช้พละกำลังดิบเถื่อนเช่นนี้ เขายังมีสติอยู่ไหม แต่แล้วความรู้สึกแปลกประหลาดพลันวาบขึ้นมา ในตาสีน้ำเงินของชิโรเนะเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจหึตรงหน้าเขาเรียนไม่ได้เป็นแค่นักดาบที่ใช้แต่พละกำลังอีกต่อไป ชิโรเนะตระหนักด้วยความตกตะลึง วิถีดาบของเขามองไม่เห็นอีกต่อไปแล้ว คาดเดายากจริง เรียนกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง รวบรวมพลังทั้งหมดลงในคมดาบ ผลักดันชิโรเนะจนถึงขีดจำกัด แสงสีน้ำเงินจากดาบของเรียนประทุขึ้นอย่างรุนแรง ในชั่วพริบตา สิ่งเดียวที่ชิโรเนะเห็นคือดวงตาสีน้ำเงินของตัวเองที่สะท้อนความหวาดกลัว ก่อนที่เสียงโลหะกระทบกันจะดังกึกก้องไปทั่ว